ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ ไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ หมายถึงการแบ่งพยัญชนะไทยออกเป็นสามส่วนค่ะ ไตรยางศ์ประกอบด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวค่ะ คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอปฏัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง หรือ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว คือ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ ศอศาลา ษอฤๅษี หอหีบ และฉอฉิ่ง หรือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว คือ คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเฌอ ยอผู้หญิง ทอนามณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ทอทหาร ธอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูก ซึ่งอักษรต่ำนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัวค่ะ คือ พอพาน ภอสำเภา คอควาย คอคน ฆอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอนามณโฑ ฒอผู้เฒ่า ธอธง ซอโซ่ ชอช้าง ฌอเฌอ ฮอนกฮูก หรือ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างฮ่อ อักษรต่ำเดี่ยว มีทั้งหมด 10 ตัว คือ งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิง หรือ งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก